มาพบกับช่อง Beam Channel หรือช่อง olhvgyf นะหลังจากที่เราห่างหายจาก Blox Fruits ไปนานเลยนะทุกคน ผมขออนุญาตไปปิดเสียงก่อน ไปทุกคนเราจะมาเล่น Roblox กันนะไป อันนี้ผมไม่ได้ไปฟาร์มถึงเวล262หลังจากที่ผมหายไปนานแล้ว ก็ ผมจะมาบอกวิธีการฟาร์มกันด้วยนะทุกคน นี่ผมฟาร์มมาทั้งหมดเลยนะ ผมขอใส่ผ้าคลุมก่อนโอเคค่ะผ้าคลุมได้อ่ะผมไปเปลี่ยนใช้ผลมืดแล้วนะทุกคน ผมจะฟาร์มเงินถึง ผมจะสุ่มผลนะทุกคน ชุบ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 มือ ผมขอตัดตอนนี้ผมเหลือตัวเดียวแล้วละกัน ผมตีมาสักพักหนึ่งแล้วนะทุกคนมาเราจะมาตั้งแต่ตรงนี้เลย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะทุกคน โอ้ไปกันต่อเลยไปกันต่อไปกันต่อแค่ขาไฟชุบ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  ชุบ จะฟาร์มซื้อหมัดสายฟ้านะทุกคนผมไม่เคยซื้อเลย กลับมากันอีกแล้วนะทุกคนนะ ให้ผมมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน ผมจะได้ ถ่ายทอดสดได้นะทุกคนถ่ายทอดสดเลยถ่ายทอดสดใหม่ๆ ถ่ายทอดสดได้นะทุกคน โอ้ว้าวว้าวเววี่ ทำไมมันบ่ได้ เราเร็วทุกคน อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เย่เราไม่50ผลเราแล้ว8แล้ว พอเลยตีเล่นกี่ตัวนี่มันยากมากเลยนะทุกคน มันอึดอยู่พอสมควร ต่อมาทางที่เท่าไหร่ผมไม่รู้เลยเดี๋ยว ใครใจร้ายใครจะเอาของผลมังกร ผมขอโทษนะทุกคนที่ผมไม่ได้หาไป เปิดประตูบอสแชงก็ต้องขอโทษอภัยทางคนด้วย ผมจะทิ้งลิงก์โค้ดนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โค้ดไว้ข้าง ล่างใต้คลิปนะทุกคนอาจจะมี2 3 4โค้ดก็ลองไปใส่กันดูก่อนนะ อย่างคือโกนพ่อผมดังมาก ดังโคตร
ไป
นี่ไปกันเรื่อยๆไปต่อเรื่อยๆทุกคนเลยผมมีเหลืออีก2ตัวหรือ2ตัวผมขอกรุณาไปตีเพื่อ2ตัวกันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมตัดคลิปไปเลยนะบ๊ายบาย ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย เอาล่ะเราดูซิมันจะตายได้ไหมเย้ทุกคนผมเบ้า 263ครับไปกันต่อเลย ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนจนถึงเวล300ไม่ใช่ถึงจนเวล275ทุกคน จะมาตีไอ้พวกนี้กัน ไปต่อ นี่ผมขออัพ stat ก่อน เอา stat ก่อนนะทุกคน เอาให้เหมือนกันแล้วก็ต้องเอา ชุดเลือดให้เยอะ เดี๋ยว ยังไงผมก็มาจบคลิปเลยแล้วกันก็สำหรับวันนี้ทุกคนก็ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ขอบคุณถึงจนมาถึงวันนี้ผมมีผู้ติดตามครบ20วันนั่นแหละขอให้ทุกผู้ติดตาม30ผมจะดีใจสุดๆเลยก็เพราะฉะนั้นผมขอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย รักทุกคนนะ